คิดยังไงคะว่าในยุคปัจจุบันต้องมีอาชีพมากกว่าสองรายได้ต้องมีอาชีพมากกว่าสองอาชีพอะคิดยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับพี่จิตรนะคะมองว่าอาชีพที่หนึ่งมันก็มีรายได้เพียงอย่างเดียวแต่ว่าเราอ่ะมีรายจ่ายมากกว่าหนึ่งทางจึงเป็นเหตุให้พี่จิตรอ่ะอ่ามองหาอะไรมาทำเพิ่มเพื่อเป็นรายได้ที่สองค่ะเพราะว่ามันจะได้อ่ามีรายได้หลายทางให้มัน balance กับรายจ่ายเราค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงคะว่าในยุคปัจจุบันทำไมต้องทำรายได้มากกว่าแบบว่าหารายได้มากกว่าสองทางอะค่ะ
โอ้แนนจะบอกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายหรือว่ารายจ่ายหรือว่าสิ่งแบบรอบข้างนะคะล่อตาล่อใจมันเยอะมากแล้วก็ถ้าวันนี้เรามีรายได้ทางเดียวนะคะเราก็จะไม่พอเนาะดังนั้นเราเลยต้องหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งเพื่อแบบว่ามาใช้จ่ายให้ชีวิตเรานะคะมัน happy รวมถึงที่สำคัญทุกอย่างค่าครองชีพก็สูงขึ้นรายได้หลายๆทางอะค่ะก็ตอบโจทย์ที่สุดดีกว่ามานั่งแบบเก็บเก็บประหยัดประหยัดแล้วก็ไม่หาเพิ่มอันนี้เนี่ยก็คิดว่าหาเพิ่มดีกว่าที่เราจะต้องมานั่งแบบอดเก็บอะไรแบบเนี้ยค่ะ <chuckles> ใช่
โอ้สุดยอดมากๆนะคะทำไมอาชีพในยุคปัจจุบันต้องมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพคะคิดเห็นยังไงเอ่ย
เอ่อรายจ่ายเรายังมีก็มากกว่าหนึ่งหนึ่งทางเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นรายได้เราก็ถ้ามีหลายทางมันก็ดีกว่าเพราะเราไม่รู้หรอกว่า เอ่อทางไหนมันจะ มันจะ work กว่ากันนอกจากเราจะได้ลองได้ลองได้ลองแล้วพอมันมีหลายทางเข้ามามันก็ย่อมดีกว่ามันเหมือนหลอดไฟที่มีหลายหลอดถ้ามันดับไปสักหลอดนึงมันก็ยังมีหลอดอื่นที่ยังส่องสว่างอยู่
คิดยังไงบ้างคะว่าทำไมเราต้องมีอาชีพนะคะสองอาชีพหรือว่ามีรายได้มากกว่าสองทางค่ะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงเอ่ย
ค่ะพี่คิดว่ารายได้ทางเดียวมันไม่มั่นคงอะค่ะเรามันไม่ปลอดภัยเท่ากับเรามีตัวเลือกสอง choice อะค่ะอืมเพราะว่าตอนนี้ยุคนี้ใครๆก็หันเข้ามาแบบหาอะไรทำเพิ่มกันทั้งนั้นแล้วตัวรวมถึงตัวเราเองเนี่ยเราก็คิดว่าอืมปัจจุบันเนี่ยคือมันเหมือนแบบเรามีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มได้อีกมันจะดีกว่าค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับคนที่แบบยุคปัจจุบันนะว่าต้องหารายได้มากกว่าสองทางอะค่ะมีความคิดเห็นว่ายังไงเอ่ย
โอ้จริงๆแล้วพี่เลมีความรู้สึกว่า เอ่อการที่เรามีอาชีพนะคะสองทางหรือมากกว่านั้นมันคือความปลอดภัยค่ะมันเหมือนกับตัวเราเองนะคะเอ่อไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่ารายได้ทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันจะปลอดภัยไหมแต่ว่าการที่เรามีรายได้หลายๆทางมากกว่าสองทางคือมากกว่ากว่าแบบยิ่งยิ่งเยอะยิ่งดีแบบนี้นะคะมันคือความปลอดภัยเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนกับเรามีเถาวัลย์อันหนึ่งนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่บนต้นไม้แล้วเรามีเถาวัลย์อันเดียวแล้วพันตัวเราถ้าเกิดว่าเถาวัลย์อันเนี้ยมันขาดไปอ่ะมันเหมือนกับชีวิตเราแบบจบเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเถาวัลย์แบบผูกแขนผูกขาผูกตัวนี่นะคะถ้าอันใดอันหนึงมันขาดไปเราก็ยังปลอดภัยเพราะว่ามันยังมีเถาวัลย์สายอื่นๆที่ยังมัดตัวเราเพื่อความปลอดภัยแบบนี้ค่ะสำหรับตัวพี่เลเองมองแบบนี้
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยนะคะทำไมในยุคปัจจุบันนี้ต้องทำอะไรเพิ่มหลายอย่างคะปิ๊ก
อืม ที่ เราต้องมองหาหลาย ๆ ธุรกิจที่ที่เราต้องทำนะคะหนึ่งเนี่ยเพื่อมองหาความมั่นคงของเราค่ะ เพราะว่าการมีรายได้ทางเดียวอ่ะทุกคนรู้ไหมว่ามันไม่พอเราต้องมีรายได้ตั้งแต่สองทางขึ้นไปนะคะ ก็เลยว่าเออเป็นสิ่งที่เราเนี่ยควรที่จะหาอะไรทำเพิ่มนะคะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุห้าสิบกว่าแล้วค่ะ
โอ้ได้ทำออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหมคะเก่งมากเลยแล้วก็เอ่อณวันมีความคิดเห็นยังไงคะว่าทำไมยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องหาอะไรทำมากกว่าสองทางรายได้มากกว่าสองมากกว่าสองอาชีพอะค่ะ
อ๋อ ก็รู้สึกว่าการที่เรามีอาชีพหรือว่ารายได้ช่องทางเดียว มัน มันก็ทำให้เราแบบต้องประหยัดหรือว่ามันคือมันจะไม่พอใช้น่ะค่ะ แล้วก็ไม่มีเงินเก็บด้วย
อืม
ถ้าเราได้เข้ามาอีกช่องสองช่องทางหรือสามช่องทางก็จะเป็นจะเป็นสิ่งดีสำหรับเราค่ะ เพราะว่าการที่มีช่วงนี้เพราะว่าถ้าเราได้เงินมาหลายๆทางมันจะทำให้เราแบบอยู่ได้ในยุคนี้คือแบบรายได้ช่องเดียวอยู่ไม่ได้ค่ะต้องต้องต้องเพิ่มค่ะต้องเพิ่มเนาะต้องหาอะไรทำเพิ่มค่ะ
โอ้ โอ้โหยอดเยี่ยมมาก
อาชีพหลักก็เมื่อก่อนก็ขายขายขายของขายของทอดเนาะตลาดนัดค่ะแต่ว่าพอเรามาทำธุรกิจตัวนี้ก็มีความมั่นคงมากๆเนาะแล้วก็มีความมั่นใจด้วยว่าเราอะทำได้ค่ะไม่ว่าไม่ว่าใครคือไม่ว่าอายุเท่าไรก็คือทำได้น่ะค่ะ
ๆโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะพี่อ้อยมีความคิดเห็นยังไงคะกับที่ปัจจุบันเราจะต้องมีรายได้มากกว่าสองทางอะค่ะพี่อ้อย
อ๋อที่ต้องมีรายได้อันเนี้ยเห็นด้วยที่สุดเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวพี่อ้อยเองอะการหารายได้ทางเดียวอะบางครั้งอะความแน่นอนมันอยู่บนความไม่แน่นอนเราต้องแบบเหมือนต้องหาอะไรสำรองไว้อะค่ะทุกคนเพราะบางทีมันเกิดวิกฤตอะไรบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้เลยนะคะว่าอนาคตเราจะเป็นแบบไหนยังไงดังนั้นเรามีรายได้สองทางดีกว่าค่ะ
ทำไมหาอะไรทำเพิ่มแบบออนไลน์ต้องทำกับทีม MEANDAY คะ
เพราะว่า MEANDAY นะคะเป็นทีมที่มีประสบการณ์ทางด้านการทำออนไลน์มาแบบเยอะมากๆและประสบความสำเร็จทางด้านออนไลน์แล้วก็เป็นทีมที่มีความสนุกสนานสดใสร่าเริงทำไปสนุกไปเหมือนกับได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆสนุกสนานไปด้วยอะค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่จิตรขอมอตโต้ของทีมสักนิดนึงค่ะ
ทำออนไลน์ไม่จำเจสนุกทำที่ไหนก็ได้ต้องทำกับทีม MEANDAY
ทำไมถึงต้องอยู่ทีม MEANDAY คะน้องแนน
โอ้เนี่ยจะบอกว่าถ้าจะทำออนไลน์นะคะต้องทำทีม MEANDAY เพราะว่านี่มีระบบการเรียนรู้แบบจัดเต็มแล้วก็สอนจับมือทำค่ะเป็นที่ปรึกษาให้กันไปตลอดชีพเลยรวมถึงมีระบบการทำงานที่เป็นแบบครอบครัวเป็นแบบเพื่อนนะคะสามารถ sharing กันได้ทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นตัวเองได้แบบแบบเต็มที่เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องมีฟอร์มมีแบบมีกั๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็นกับคนที่เราชอบและมีไลฟ์สไตล์ตรงกันด้วยอะค่ะ
แล้วก็ทำไมถึงจะต้องทำระบบออนไลน์หรือว่าหาอะไรทำเพิ่มกับทีม MEANDAY คะ
เพราะว่าคุณก็ไม่ต้องไปเสียเวลาที่ไปงมเองไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกใช้เวลาลองผิดลองถูกเนี่ยอย่างน้อยๆห้าปีสิบปี ประหยัดเวลาพวกนี้ไป ไปหาที่ที่เขามีระบบมีอะไร support ที่มันสำเร็จรูปที่มันแบบเฮ้ยดูเสร็จปุ๊บ เอาไปใช้งานได้ไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็ตามหรือมีพื้นฐานมาอยู่แล้วยิ่งดีไปใหญ่เพราะนั้นถึงแม้มีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐาน ไม่สำคัญเท่ามาอยู่ถูกระบบหรือเปล่าถ้าอยู่ถูกระบบเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเรียนได้ตรงจุด
ทำไมต้องอยู่ทีมมีนเดย์คะพี่นุ้ย
เพราะว่า เอ่อทำออนไลน์เนี่ยทำที่ไหนก็ทำได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าอยู่ทีม Meanday เนี่ยมันรวมถึงการที่เราอะได้เปลี่ยนแปลงพัฒนาศักยภาพจากที่เราอะไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยทีม Meanday ช่วยได้ด้วยแล้วก็เรื่องของออนไลน์ที่เนี่ยเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆเลย
เกิดว่าอยากทำออนไลน์ทำไมต้องเป็นทีมมีนเดย์คะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าพี่เลทำออนไลน์มาปีนี้เข้าปีที่หกนะคะย่างปีที่เจ็ดละพี่เลเคยทำออนไลน์ที่ ใช้ตัวเองปรึกษาตัวเองแล้ววันหนึ่งนะคะพี่เลก็ไปไม่รอดลงทุนประมาณสองล้านกว่าบาทแล้วก็เจ๊งไม่เป็นท่าค่ะทุกคนวันนี้บอกเลยนะคะว่าพอตัวเองอ่ะพาพาตัวเองอ่ะเข้ามาสู่เอ่อเขาเรียกว่าทีม Meanday เนาะสิ่งหนึ่งที่พี่เลเห็นนะคะก็คือเรามีเหมือนเข็มทิศเหมือนแผนที่อะค่ะที่สามารถทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นจากคนที่มีประสบการณ์เรียนรู้นะคะแล้วก็ลองผิดลองถูกแล้วเขาเดินแล้วเขาประสบความสำเร็จได้เราแค่เดินตามเข็มทิศนี้เดินตามแผนที่นี้มันทำให้มันย่นระยะเวลาของความสำเร็จได้ง่ายขึ้นแล้วก็มันเห็นผลลัพธ์ของคนที่เขาทำมาก่อนเราแล้วซึ่งแผนที่นี้นะคะมันสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วยังไม่พอนะคะยังส่งต่อให้กับคนอื่นที่ตัดสินใจตามเรามาด้วยค่ะ
แล้วทำไมต้องอยู่กับทีมมีนเดย์ด้วยคะปิ๊ก
โอเคทำไมต้องอยู่กับทีม Meanday เพราะว่าทีมนี้นะคะใครอยู่ในส่วนทุกคนเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะเขามีระบบการสอนงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะใครอยู่นะคะจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะไม่ว่าจะเรื่องการออกหน้ากล้องนะคะหรือว่าการตัดคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะจากไม่เป็นเลยนะคะไม่ต้องกังวลค่ะที่นี่เขามีสอนนะคะตั้งแต่จับมือทำจนเราเก่ง
โอ้โห
advance เลยค่ะ
<laughs> และทำไมต้องเป็นทีมมีนเดย์คะ
เพราะว่าทีม Meanday คือแบบ คือมันไม่ต้องเครียดอะค่ะแบบว่า มันได้ทั้งวิธีคิดแล้วก็วิธีทำแล้วก็สนุกในการทำงานด้วยค่ะต้องถ้าใครอยากจะทำออนไลน์ในยุคนี้ต้องเป็นทีม Meanday เท่านั้นค่ะ
แล้วทำไมเวลาเราหาอะไรทำเพิ่มออนไลน์ทำไมต้องอยู่ทีมมีนเดย์คะ
โอ้ทีมนี้นะคะที่ตัดสินใจเข้ามาไม่ผิดหวังเลยคือทีมเนี้ยมีพลังงานสูงมากแล้วก็มี energy แล้วก็เป็นกันเองอยู่ด้วยแล้วรักเลยอะค่ะมันเป็นอะไรที่เราอยู่แล้วเราสามารถที่จะดึงศักยภาพของเราออกมาในการทำธุรกิจของเราได้หลายๆอย่างเลยอะค่ะมันสุดยอดมากต้องเป็นทีม Meanday ค่ะบอกได้เลยนะเพื่อนๆที่เข้ามา ต้องทีม Meanday นะคะ
โอ้ขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ มินวิลาสินีค่ะ เป็นที่ปรึกษาทางการตลาดออนไลน์นะคะ เพจสอนขายออนไลน์สไตล์มีนเดย์ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้พี่มินทำอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจร้านค้าหรือว่าธุรกิจต่างๆ มากมายนะคะ ก็จะมาขอคำปรึกษาจากเราแล้วเราก็เป็นคนให้คำปรึกษาทางด้าน marketing การตลาดนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจที่มี global platform นะคะ ห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลกด้วยค่ะ เป็น sub license project ค่ะ
อืม พี่มินคิดยังไงกับคำว่ายุคนี้ต้องมีรายได้มากกว่าสองทางคะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ ความมั่นคงเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราแบบว่าจะมีความปลอดภัยอะไรยังไงใช่ไหมคะมินว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในการ disruption อะไรต่างๆ มีแบบหลาย disruption ไม่ว่า disruption จากโควิด disruption จากการที่แบบว่าเทคโนโลยี เอ ไอ ต่างๆ เข้ามาไม่พอใช่ไหมคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไวมากค่ะ ความมั่นคงอย่างหนึ่งที่มินรู้สึกเลยนะ ก็คือต้องมีรายได้มากกว่าสองทาง ถ้ามีทางเดียวก็เหมือนกับมีแบบเหมือนเรานั่งเก้าอี้อะแล้วมันแบบเป็นแค่ขาเดียวทุกคนนึกภาพออกไหมแต่ว่าถ้าสมมติเรานั่งเก้าอี้ที่มันดูแข็งแรงหรือว่าดูมั่นคงเนี่ยชีวิตเรากับคนที่เรารักก็จะดูปลอดภัยขึ้นค่ะมินว่าการที่เรามีอะไรหลาย ๆ ทางเหมือนแบบท่อน้ำอ่ะมันมาจากหลาย ๆ ทางมันก็จะมั่นคงกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าค่ะมินเชื่อว่าทุกคนต้องการความปลอดภัยและก็ความมั่นคงทางนี้แน่นอน
อืม แล้วถ้าจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มสักอย่างทำไมต้องทำกับทีมมีนเดย์คะ
บอกเลยนะคะ เพราะว่าทีม MEANDAY นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเป็นพลังแห่งความดีค่ะ แล้วก็เป็นสังคมแห่งการช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็เป็นสังคมที่แบบคิดบวกมากๆเลย แล้วเราก็สอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจนะคะ บุคลิกภาพนะคะ ทักษะทางด้านออนไลน์ แล้วก็ทุกๆเรื่องในชีวิตเลยค่ะ เราเป็นมากกว่าทีมงานมากกว่าธุรกิจ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวค่ะ ยังไงก็มาอยู่ทีมเดียวกันนะคะ